เนื่องจากจุดประสงค์ของการรักษาครับเราต้องการจะให้คนไข้กลับไปช่วยเหลือตัวเองได้มากที่สุดเท่าที่ความสามารถของเขาจะมีเนาะเพราะฉะนั้นน่ะเป้าหมายของคนไข้คือไม่ใช่การอยู่โรงพยาบาลเพื่อให้มีความสามารถคงที่ไปเรื่อยๆแต่ว่าเราต้องการกระตุ้นให้คนไข้มีความสามารถที่เพิ่มขึ้นเพราะจากการสำรวจของทางทีมครับพบว่าสาเหตุหลักๆของการที่คนไข้มาอยู่ตามศูนย์หรือสถานพยาบาลเนี่ยในระยะฟื้นฟูเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าตัวคนไข้เองอยากจะมาแต่มันเกิดจาก2สาเหตุหลักๆคือ1คนไข้ไม่สามารถช่วยเหลือและดูแลตัวเองได้2คือญาติและผู้ดูแลไม่สามารถดูแลได้ทั้งหมดในช่วงที่คนไข้อยู่บ้านเขาก็เลยมองว่าการให้มาอยู่ตามสถานพยาบาลเนี่ยน่าจะดีกว่าสำหรับคนไข้เพราะฉะนั้นการที่ให้เขาอยู่เพื่อคงสภาพเขาเนี่ยไม่ใช่การแก้ปัญหาครับการแก้ปัญหาที่ดีคือการทำให้ความสามารถเขาเพิ่มขึ้นพัฒนาความศักยภาพของเขาให้มันเพิ่มขึ้นเพื่อจะให้เขากลับไปใช้ชีวิตตามที่เขาเคยเป็นหรือว่าได้ใกล้เคียงมากที่สุดกับที่เขาเคยเป็นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาหรือการดีไซน์โปรแกรมเนี่ยจุดประสงค์มันก็จะต่างละเพราะว่าเราจะมองเรื่องของการกลับไปอยู่ที่บ้านหรือในสังคมของเขาเป็นหลักมากกว่าการที่จะอยู่ที่ศูนย์ไปเรื่อยๆครับ